อ๋อ การปรับปรุงในตัวของกูมันเริ่มจะดีในทางของกูเพราะกูมีไฟที่จะต้องสู้เพื่ออนาคตและพ่อแม่กู มึงเป็นเหี้ยอะไรมายุ่งเรื่องเสือกของกูทำไมเส้นทางกูกำหนดเองได้ไม่ต้องมาเสือกออกไปไกลสัตว์มึงมาเข้ามายุ่งมาตอนนี้กูพร้อมจะพุ่งจนกว่าจะได้อนาคตที่ดียอมทำทุกอย่างไม่กูจะรุ่งแล้วใครที่เข้ามายุ่งทำลายชีวิตกูบอกเลยไม่รุ่งเพราะกูจะเหยียบมึงลงดินแล้วมึงไปอยู่กับยมทูตกูไม่สนคำด่าคำนินทาก็ไม่สนเพราะกูรู้ตัวกูดีสิ่งที่กูทำยังมีเหตุผลยอมในทุกทุกๆอย่างด่านว่าก็ไม่สนว่าพ่อแม่กูสอนไว้ว่าเป็นลูกผู้ชายกูต้องอดทนอ๋อกูพร้อมจะเจอทุกอย่างที่มาขวางกันกูเดินมาด้วยตัวของกูกูไม่เคยลืมความหลัง ที่กูได้ทำลงไปมันคงไม่มีความหวัง แต่กูก็ยังทำมันต่อไปเพื่อวันหนึ่งได้สมหวังกับสิ่งที่กูเคยทำที่กูตั้งใจเอาไว้ว่ามันต้องมีสักวันที่กูจะได้จับเงินแล้วเอาไปปรับชีวิตของกู ให้มันดูดีขึ้น กูจะเจ็บจะท้อเพียงใดแต่กูจะไปไม่มีเงื่อนเพราะกูมาตามหากูเชื่อ เอ้ย
เหนื่อยกับชีวิต
เย้